สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันมีแดดค่ะทุกคนวันเสาร์ค่ะ มีตลาดนัดนะคะ ตรงนี้ก็คือดงซากุระนะคะทุกคน แต่เขายังไม่ออก ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ หลังคาสูงๆนั่นคือโบสถ์นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นมหาลัย แต่ตรงนี้เป็นที่พักอาศัยนะคะทุกคน รอให้แดดออกไอ้รอให้อ่า ถึงเวลาซากุระออกป้าพามาชมนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดต้นไม้ นะคะ เขาเก็บแล้ว นะคะ ร้านค้าเริ่มเก็บแล้วทุกคนขนกลับแล้วนะคะ รถเปิดข้าง รถเปิดท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นริมน้ำค่ะ เขาเก็บแล้วทุกคน บ่ายโมงกว่านะคะ รถเปิดข้างเปิดท้ายทุกคน แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ฟ้าสวยป้าขอเก็บนะคะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกเนาะทุกคนเนาะ เป็นคลิปนะคะ โอ้เรือรอเรือรอเรือ เดินริมน้ำกับป้านะคะทุกคน บนซิตาเดนค่ะ ตรงนั้นเป็นซิตาเดนนะคะ ป้าได้กล้วยแล้วทุกคน เกือบ เขาเก็บแล้วนะคะ เขาเก็บหมดแล้ว แมกนิเลียเริ่มตุมๆแล้วทุกคน นั่นก็ใช่นะคะ แมกนิเลียต้นใหญ่ๆทุกคน รอให้เขาออกก่อนป้าจะพามาเดินริมน้ำนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่เคยเดิน ส่วนใหญ่จะไปแต่ทางเลยซิตาเดนไปเนาะ นะ เมื่อก่อนนี้เคยมาทำอยู่แต่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา ป้าขอเก็บเป็นภาพ ยาวนะคะ วันนี้คลิปยาวเนาะ นะ เริ่มหายทุกคน แดดเริ่มหาย <laughs> ลมเริ่มเย็น มากมาก รถผลไม้ ขนมาเป็นพักอย่างนี้เลยนะคะ เรือเขาก็จะไปมีอ่า เขื่อนตรงโน้นทุกคน เขา เขาจะต้องรอเวลานะคะ ไปจอดรอค่ะ แล้วเขาจะปรับระดับน้ำเนาะ แล้วเขาก็เปิดนะคะ เปิดประตูให้เรือผ่าน ให้เรือไปเรือมาเนาะ มีหลายจุดค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ กระเช้า แสดงว่ามีคนขึ้นอยู่นะคะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์มีตลาดนัดนะคะที่นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะ ตลาดนัด ตลาดนัด ชู ห้องน้ำเคลื่อนที่ทุกคน ไว้บริการนะคะ รถกอล์ฟนี่บริการทุกคน ฟรีค่ะ รับส่งนะคะ รับส่ง ตรงนี้ก็จะเห็นซิตาเดนนะคะทุกคน วุบ ลิบๆอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ น่ารักจังเลยอ่ะ เขายิ้มให้ป้าด้วยอ่ะน้องอ่ะ ป้าไม่กล้า <laughs> แต่ว่า เอ้ย merci très gentil โอ้ย merci beaucoup monsieur เขาเขาขาย เขาขายของดองทุกคนป้าขออนุญาต merci merci
你好啊
อันนี้ no สวัสดีค่ะ ไทยลอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไทยลองเด
Ah, Thaïlandais, c'est bien le peuple thaïlandais.
ยา โอ้ย bienvenue วะ
C'est très gentil les Thaïlandais.
วิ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  Bienvenue monsieur bienvenue ตอนลีไทยลองเด เอมาดามมาซี่อ่ะ
Ah oui.
นี่ของดองทุกคน Merci beaucoup
C'est madame.
Merci merci c'est très gentil ทุกคน olive olive แล้วก็พริกนะคะ อืม อันนี้ก็มีอ่า อินทผลัมเนาะหรือว่าอะไรทุกคนเขาเรียกอะ ป้าก็โอ้ยเนาะ ขนมนะคะ ขนม Merci beaucoup อันนี้เขากำลังเก็บนะคะ กำลังเก็บทุกคนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเก็บแล้วก็ตำรวจก็จะ control นะคะ ทีหลังเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อสีเขียวนั่นคือเจ้าหน้าที่นะคะ ของจังหวัดทุกคน อย่างที่บอกเนาะตรงนี้มันมันมันแพงทุกคนมันแพงทุกอย่างเลยนะคะ เอ่อต้องต้องเสียเหมือนกับภาษีอ่ะต้องจ่ายอย่างหนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริการให้เขาอย่างดีนะคะ ขอบคุณนะคะป้ากลัวเสียงค่ะ ป้ากลัวเพลง ป้ากลัวเพลงก็เลยหลบมาตรงนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ เก็บกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ